คุณหรือคนรักเกิดวันที่ 11 ใช่ไหม อาจารย์คเชนจะมาเปิดเผย 5 ความลับของคุณ ที่แม้แต่คุณก็ไม่เคยบอกใคร ความลับที่ 1 ใจอ่อนกับคนอื่นแต่โหดกับตัวเอง คนเกิดวันที่ 11 มักให้โอกาสคนอื่นเสมอ แต่เวลาเจอเรื่องผิดพลาดจะโทษตัวเองก่อนใคร เป็นคนใจดีแต่ใจเจ็บเงียบๆอยู่ลึกข้างใน ความลับที่ 2 คิดเยอะเกินกว่าที่จะพูดออกมา มีความคิดละเอียดลึกและซับซ้อน แต่ไม่ค่อยพูดไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะไม่อยากให้ใครต้องมาเหนื่อยใจเพิ่ม ความลับที่ 3 มีญาณเก่าฝันแม่นลางแรง คนเกิดวันนี้มักรู้สึกกับพลังที่คนอื่นไม่รู้ ฝันถึงเรื่องบางอย่างก่อนเกิดจริง หรือรู้สึกแปลกๆกับสถานที่และคนบางคนได้อย่างแม่นยำ ความลับที่ 4 มักไม่ค่อยมีใครเข้าใจตัวตนที่แท้จริง เพราะภายนอกดูเข้มแข็งเขาจึงมักถูกเข้าใจผิดว่าไม่รู้สึก แต่ความจริงคือเขาเก็บทุกอย่างไว้ในใจ และอยากมีแค่คนเดียวที่เข้าใจมากกว่าคนทั้งโลกที่แค่ผ่านเข้ามา ความลับที่ 5 ยิ่งแก่ยิ่งเก่งยิ่งแกร่งแบบเงียบๆ คนเกิดวันที่ 11 คือคนที่ไม่หยุดเติบโต อายุยิ่งมากพลังยิ่งนิ่งและมั่นคง และสุดท้าย จะกลายเป็นที่พึ่งของคนอีกมากมายโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเกิดวันที่ 11 อย่ากลัวที่คุณจะไม่เหมือนใคร เพราะโชคชะตาของคุณถูกสร้างมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นแบบเงียบๆ ใครเกิดวันที่ 11 ฉันคือคนลึกที่โลกยังไม่เข้าใจ ใครที่เกิดวันที่ 11 หรือคนรักเกิดวันที่ 11 แชร์คลิปนี้ให้เขาเลยนะ แล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ